สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านเฮาครับพี่น้องผม มื้อนี้นะครับ นำพาพี่น้องมาเบิ่ง กบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเด้อ นะครับออกจากง่ายมา ก็มาเริ่มคุ้นอาหารนี่ครับกินเหยื่อ เริ่มคุ้น กินเหยื่อเห็ดอ้วนสมบูรณ์ จักเดือนหนึ่งนะครับก็ได้สม นะครับนี่ มันกำลังกำลังโค้มมันอยู่กับมีครับ นี่ตัวตัวเมียตัวขาวๆตัวเทือกตัวสีเหลืองๆ ตัวผู้สีเหลืองนะครับตัวผู้ นี่เขาจะเป็นตัวเมียอ้วน นะครับนี่ ตัวเมียนะครับมันโค้มกัน นะครับ ให้มีน้ำไหลนะครับแยกตัวผู้ตัวเทือกออก จากกันเวลาสมก็จะเอามา ใส่กันนะครับมันก็สิ โค้มกันก็สิไข่ออกกันน้ำไหลมันจังสิไข่เลยครับ น้ำน้อยๆยังสิบ่ไข่ครับอาหารก็ใส่ในถาด เพิ่นขึ้นมากินเองนะครับ แล้วโรคน้ำน้ำก็เน่าครับ มากินเอง นะครับ มีแต่ตัวอ้วนๆนะครับ โค้มกัน บางคนมันเคยเห็นนะครับเนาะกบมัน โค้มกันเป็นเป็นอย่างไรนะครับมันไข่ นะครับเป็นอย่างนี้ละ อีกบ่อหนึ่งครับ ครับบ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็หลาย นะครับ ตอนนี้เตรียมเอามาขุนนะครับให้มันอ้วน พร้อมที่สมประมาณเดือนปลายเดือนเมษาจึงที่สมนะครับ เดือนพฤษภานะครับ นะครับกินอาหารมันกินอยู่ฐานทีเลยครับเด้ นะครับแล้วก็เปลี่ยนน้ำลงในน้ำในกระมัง ตัวนี้เฮ็ดให้เล่นซื่อๆนะครับเป็นกระมัง ใส่น้ำไว้ นะครับ กินอาหารก็สวบกินสวบกิน นะครับ ออกมาพ้นเบิดได้ครับ ตัวเมียตัวเมียสีขาวๆเท่าๆครับตัวเมีย เพิ่งออกจากไงนะครับออกจากไงพ้นดนอยู่ นะครับตัวเถือกสีเหลือง ตัวเมีย สีเท่าๆ นี่ครับตัวเมีย มันอ้วน นะครับ ฝากตอนพี่น้องซะมีแล้วครับ ส้มเบิงกบเขาง่ายโอ้ยกบออกจากง่ายมากินเนื้อเริ่มคุ้นสิ เอาไปผสมพันธุ์ อีกเดือนกลัวๆของนางสีสมตอนนี้ยากอยู่ครับ เอาไปซ้ำนี้ก่อนครับพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ